Mercedes-Benz เปิดตัว The New GLA และ A-Class ใหม่ รุ่นประกอบในประเทศ จัดเต็มทั้งออปชั่นและเทคโนโลยีความปลอดภัยในราคาสุดเร้า Mercedes-Benz เดินหน้าสร้างความตื่นเต้นให้ตลาดรถยนต์พรีเมียมคอมแพคช่วงปลายปี พร้อมเติมเต็มพอร์ตโฟลิโอของรถยนต์ในกลุ่มคอมแพคคาร์ด้วยการเปิดตัวรถยนต์ใหม่ รุ่นประกอบในประเทศของ The New Mercedes-Benz GLA 200 AMG Dynamic รถยนต์ Compact SUV Generation ที่ 2 พร้อมคาแรคเตอร์ที่โดดเด่นยิ่งขึ้น พื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขึ้น ระบบความปลอดภัยที่มากขึ้น และ Mercedes-Benz A-Class ยนตรกรรมขนาดคอมแพคสุดโฉบเฉี่ยวใหม่ โดย Mercedes-Benz A-Class ใหม่ มาพร้อมราคาเริ่มต้นเพียง 1,990,000 บาท ถือเป็นทางเลือกสุดเร้าใจสำหรับลูกค้ารุ่นใหม่ ที่กำลังมองหารถยนต์คอมแพคที่ตอบทุกโจทย์การใช้งานในโลกยุคปัจจุบัน
ถ้าพูดถึงสถานการณ์ในช่วงโควิดเนี่ยสิ่งที่ Mercedes-Benz ประเทศไทยทำอยู่ก็คือ เรามองในเรื่องของเรียกว่าคุณภาพของการดำเนินธุรกิจระหว่าง Mercedes-Benz ประเทศไทย และผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการทั้งหมด เพราะฉะนั้นอาจจะเห็นหรืออาจจะได้ยินข่าวว่าอาจจะมีการที่ยอดขายเราตกลงไปหรือเปล่า นั่นเป็นเพราะว่าเราเนี่ยเรียกว่าหน่วงการผลิตไว้ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ผลิตรถออกมาแล้ว แล้วก็ดันไปเป็นภาระให้กับผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการ นั่นคือหลักการทำธุรกิจของ Mercedes-Benz ประเทศไทย แต่ในช่วงวันนี้เนี่ยมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยทางท่านประธานเองก็ยังมั่นใจว่าเราก็ยังทำธุรกิจแล้วก็ยังจะเติบโตไปตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ เพราะว่าวันนี้เองเนี่ยเรากลับมาแล้วกับการเปิดตัวรถยนต์ถึง 3 รุ่นด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่เราภาคภูมิใจเพราะเป็นรถประกอบในประเทศทั้งหมดเลย ทางด้านหลังผมเนี่ยเป็น A-Class เป็น A200 Progressive ตัวเริ่มต้นเลย ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1,990,000 ก็ถือว่าการเป็นการกลับมาอีกครั้งของการทำตลาดรถยนต์ที่ราคาต่ำกว่า 2 ล้าน ในขณะที่อีก 2 รุ่นเพิ่มเติมไปในส่วนของ A200 เนี่ยเราก็จะมี A200 ตัวที่เป็น AMG Dynamic ซึ่งตัวนั้นก็จะมาที่ 2,150,000 ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เรียกว่าเร้าใจมากสำหรับรถ Compact Car ของ Mercedes-Benz แล้วก็ที่สุดของการรอคอยจบลงแล้วเมื่อเรานำ The GLA นะครับซึ่งเป็น New GLA เลยเนี่ยเข้ามาประกอบที่ประเทศไทย โดยเปิดราคาที่ 2,390,000 บาท ที่ต้องบอกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองสัมผัสรถยนต์ทั้ง 3 รุ่น หลายคนอาจจะมีปัญหากับเครื่องยนต์ 1,300 ซีซีเทอร์โบว่ามันแรงหรือเปล่า เอาเป็นว่าเราอย่าไปพูดถึงว่าความเร็วมันไปได้เท่าไหร่เรียกว่าไปทะลุกฎหมายกำหนดนะครับ อันนั้นจะไม่ดี แต่ว่าระบบความปลอดภัยทุกอย่างอำนวยความสะดวกนี่มีครบหมดทั้ง 3 รุ่นเนี่ยสามารถ จอดรถให้ท่านได้เหมือนกับ E-Class ก็คือมี Auto Parking Pilot ทำได้เหมือนกันหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นฟีเจอร์ความปลอดภัยความสะดวกสบายทั้ง MBUX ทั้งระบบ Mercedes Me Connect เนี่ยมีให้ครบถ้วนในรถทั้ง 3 รุ่นนี้ก็อยากให้แวะไปชมกันที่งาน Thailand International Motor Expo หรือที่ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ จริง ๆ แล้วหลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะรถประกอบในประเทศเนี่ยมาตรฐานหรือคุณภาพเนี่ยมันจะดีไหมเทคโนโลยีเนี่ยจะดีไหม ต้องบอกเลยครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นโรงงานหนึ่งในหลายโรงงานที่ Mercedes-Benz AG ที่ประเทศเยอรมันเนี่ยมีความภูมิใจมาก แล้วหลายครั้งที่รถที่ประกอบในประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่ ๆ อย่างระดับ CLS เนี่ยมีฟีเจอร์เยอะกว่าตอนที่เป็นรถนำเข้ามาอีก เพราะฉะนั้นมาตรฐานการผลิตของเมืองไทยเนี่ยยืนยันได้โดย Mercedes-Benz ว่าเราเป็นตลาดแรงงาน ซึ่งไม่ใช่เป็นแรงงานราคาถูก แต่ว่าประเทศไทยคือตลาดแรงงานฝีมือคุณภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเนี่ยคนไทยเราถือว่าสุดยอดมากครับ